รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนนะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราว ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ปัญหารวมไปถึงแนวทางแก้ไขค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่มีความรู้ในด้านต่างๆ มาพูดคุยในรายละเอียดกับรายการของเรานะคะ วันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยเจลยาชาจากข้าวไทย ซึ่งถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าปัญหาสุขภาพช่องปากของคนไทยเรานี้เป็นปัญหาอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งปัญหานั้นเกิดจากในเรื่องของการรับประทานอาหาร เรื่องของการไม่ดูแลรักษาสุขภาพอนามัยภายในช่องปากก็ทำให้เกิดโรคฟันผุนะคะ รวมไปถึงโรคในช่องปากต่างๆตามมามากมาย เป็นปัญหาจนต้องไปพบทันตแพทย์ แต่ว่าการไปพบทันตแพทย์นั้นก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนกังวลนะคะ เพราะว่ากลัวเจ็บกลัวเข็มนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของสุขภาพปากได้ แต่ค่ะวันนี้นะคะ งานวิจัยมีประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะช่วยในการรักษาสุขภาพช่องปากให้กับคนไทยเรานะคะ พูดคุยกับ 3 ท่านค่ะ ที่จะมาพูดคุยในรายการนะคะ ท่านแรกค่ะ รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิง ดร.สิริพร โอโกโนกิ หัวหน้าแผนงานวิจัยค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง ดร.สาครรัตน์คงขุนเทียน อาจารย์คณะทันตแพทยศาสตร์ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกร ดร.ทรงวุฒิยศวิมลวัฒน์ หัวหน้าศูนย์บริการเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ทั้ง3ท่านอยู่ในรายการแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่จะมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหา และก็เรียกว่าเป็นผู้ป่วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต้องถามอาจารย์ค่ะว่าที่มาของงานวิจัยทำไมถึงเป็นข้าวนะคะ แล้วก็มีที่มากันอย่างไรสำหรับงานวิจัยเรื่องนี้
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ คือว่า เริ่มแรกงานวิจัยของทุกโครงการส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ จะต้องเป็นการตอบปัญหา หรือว่าแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง โครงการวิจัยนี้ก็เช่นกันค่ะ มีปัญหามา2ปัญหา คือปัญหาแรกปัญหามาจากภาคทันตกรรม ว่ามีผู้ป่วยที่กลัวเข็มยาชา กลัวไปพบทันตแพทย์นะคะ ซึ่งจะทำยังไงแก้ไขตรงจุดนี้ ปัญหาที่2ก็คือปัญหาเกี่ยวกับข้าวไทย ว่าข้าวไทยณปัจจุบันนี้ก็มีเยอะ แต่ว่า ทำไมราคาถึงได้ ไม่สูงเท่าที่ควร
ค่ะ
เราจะทำไงเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวไทย
อืม
ด้วย2ปัญหานี้ก็เลยทำให้พวกเรานักวิจัยของโครงการเนี่ยค่ะก็ได้มาคิดกันว่าเอาละเราน่าจะ มีการแก้ไขปัญหานี้ได้ โดยน่าจะนำข้าวไทยมาประยุกต์ใช้ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วจากที่เราดูแล้วการแก้ไขโดยเบื้องต้นนั่นก็คือว่าที่คนไข้กลัวเข็มยาชาเนี่ยเพราะว่าเข็มแรกที่ปักลงไปในปากของคนไข้เนี่ยทำให้คนไข้เจ็บปวดมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราทำไงก็ได้ให้ เป็นลักษณะทายาชาไปก่อนโดยที่ไม่ใช่เข็ม
อืมค่ะ
ทีนี้การทายาชาเนี่ยเราก็จะต้องอาศัยเจลที่ทานะคะทีนี้เจลเนี่ยก็จะต้อง มาจากสารก่อเจล
อืม
ที่จะรองรับยาชาสารก่อเจลเนี่ยในปัจจุบันนี้นำเข้าจากต่างประเทศทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็มาดูว่าข้าวเราอะในข้าวเรา
คุณสมบัติ
มีคุณสมบัติแล้วก็มีสารบางอย่างที่น่าจะนำมาใช้ดัดแปลงโครงสร้าง
อืม
แล้วก็กลายเป็นสารก่อเจลธรรมชาติมีความปลอดภัยสูงแล้วเราก็ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศด้วย
ค่ะ มีอยู่ในบ้านเรานี่เอง
เนี่ย มีอยู่ในบ้านเราเลยนะประเทศไทยก็สามารถที่จะพึ่งตนเองได้ค่ะเนี่ยไม่ต้องสั่งสารจากต่างประเทศแล้วนี่ก็เป็นที่มาของโครงการวิจัยนี้ค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะก็เรียกว่าได้ยินอย่างนี้แล้วนะคะก็จะมีการต่อยอดไปทำให้เกิดผลสำเร็จกันขึ้นมานะคะทีนี้เรื่องของการทำฟันก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป
ค่ะ
<chuckles> นะคะคุณหมอ
ใช่แล้วค่ะ
เรื่องของการนำเจลมาทำเป็นพื้นฐานก่อนที่เราจะปักเข็มลงไปเนี่ยค่ะค่ะอยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของการทำฟันด้วยเพราะว่าเราต้องใช้ในวิธีนี้ค่ะ
เรื่องของการทำฟันเนี่ยนะคะไม่ใช่เฉพาะเด็กเท่านั้นที่มีความกลัวทันตแพทย์แม้แต่ผู้ใหญ่นะคะก็หลายๆท่านก็กลัวกันมาทำฟันกับทันตแพทย์เช่นเดียวกันเพราะว่าการมาทำฟันเนี่ยหลายคนจะนึกถึงการถูกฉีดยาแล้วก็จะกลัวเข็ม อย่างที่อาจารย์สิริพรได้เรียนให้ทราบแล้วว่าการปักเข็มแรกเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเจ็บค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะมีเจลยาชาช่วยทาที่พื้นผิวในช่วงแรกก่อนได้เนี่ยนะคะก็จะทำให้บรรเทาความกังวลใจลงได้แล้วก็ผู้ป่วยก็จะรู้สึกดีขึ้นกับการมารักษาทางทันตกรรมค่ะ
ค่ะมีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะในวิธีการค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่ถ้าหากมองดูอย่างนี้แล้วหลายคนที่เคยโดนแบบนี้ก็จะรู้สึกได้เลยนะคะ <chuckles>
เหมือนกับแค่ดูรูปก็เจ็บแล้วนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะเพราะว่า ในช่วงที่ก่อนที่จะมีการ ทำฟันเนี่ยหลายๆกรณีเราจะต้องมีการฉีดยาชาเพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มของยาชาเนี่ยมันจะต้องมาปักกับเนื้อเยื่อในช่องปาก
อืม
นะคะ ในภาพนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าในช่วงที่เข็มผ่านเนื้อเยื่อลงมาก่อนที่จะฉีดยาชาลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะทำให้พื้นผิวตรงนี้มีความเจ็บปวดมาก
ค่ะ
นะคะเห็นเครื่องหมายนี้นะคะแสดงความเจ็บปวดใช่ค่ะแต่ถ้าเราสามารถที่จะผลิตเจลยาชาขึ้นมาได้ซึ่งช่วยในการทำให้พื้นผิวบริเวณ
ฟ้าผ่าเลย <chuckles>
ก่อนที่จะโดนเข็มเนี่ยสามารถชาได้เนี่ยก็จะช่วยให้การฉีดยาชาเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมค่ะทีนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลมากในการที่จะไปพบทันตแพทย์นะคะ
ค่ะ
โรคที่จะต้องมีการรักษาในลักษณะอย่างนี้ค่ะในปัจจุบันนี้เรา พบว่ามีอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องภายในช่องปาก
ค่ะอย่างน้อยเท่าที่เรานึกได้เนี่ยนะคะการถอนฟันเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่ไม่สามารถจะทำสดๆได้เลยจะต้องมีการฉีดยาชาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเป็นการถอนฟันการผ่าฟันคุดนะคะการ
ค่ะ อืม
รักษาโรคเหงือกการผ่าตัดต่างๆในช่องปาก
อืม
นะคะ
อืมค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการฉีดยาชาร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ
ทราบว่าแม้แต่กระทั่งการขูดหินปูนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
บางทีผู้ป่วยก็กลัวว่าขูดหินปูนแล้วจะเจ็บ
ค่ะ
ก็ขอยาชาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีการให้ยาชากันในหลายๆกรณีค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ มาพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติของข้าวไทยด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงรวมไปถึงเรื่องของการที่จะต้องนำมารักษาผู้ป่วยนะคะคุณสมบัติของข้าวไทยที่เราได้ค้นพบนะคะในการที่จะนำมาทำเป็นเจลยาชาก่อนนะคะอยากให้อาจารย์ได้พูดถึง
ครับ ก็จริงๆที่เราสนใจที่จะนำข้าวไทยมาใช้เนี่ยนะครับประการหนึ่งก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น สินค้าหลักของประเทศนะครับแต่ว่าสำหรับทุกหลายๆท่านก็คงจะรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่มีการส่งออกข้าวมากที่สุดในโลก
อืม
นะครับแต่ว่าเราก็จะส่งออกข้าวลักษณะที่ว่า ไม่ได้ข้าวที่ไม่ได้ดัดแปลนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราส่งไปจำหน่ายในต่างประเทศเนี่ยราคาก็อาจจะไม่ค่อยดีนัก
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีวิธีการอะไรต่างๆที่จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวของเราเนี่ยนะฮะรวมถึงบางครั้งเนี่ยถ้าเราสามารถนำมาใช้เทคโนโลยีเข้าไปแล้วนำมาใช้เนี่ยสามารถทดแทนผลิตภัณฑ์ที่จากต่างประเทศได้นะอันนั้นก็คือว่ามันเหมือนเราได้ประโยชน์2เท่านะครับ
ค่ะ ข้าวที่เรานำมาใช้นี่จะเป็นข้าวประเภทไหนคะชนิดไหนข้าวเหนียวข้าวเจ้าหรือข้าวยังไงก็ได้
ครับ ครับ
อืมมันจะเป็นข้าวหลายๆชนิดเลยที่เรานำมาทำวิจัยนะคะ
อา ค่ะ
จะเห็นว่าเนี่ยค่ะเราใส่ number ไป เพราะว่าข้าวไทยณปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์มากนะคะแต่ว่าข้าวชนิดต่างๆเนี่ยถามว่าดีเท่ากันหมดไหมเนี่ยก็ไม่เท่ากันหมดเพราะว่าองค์ประกอบภายในของข้าวเองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะอันนี้เป็นลักษณะของข้าวที่
ค่ะ อืม อืม
เราเลือกสรรแล้วว่าดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เขียนว่าเป็นข้าว number 1เนี่ยนะคะ
อืมอันนี้เป็นข้าว
ค่ะ
บ่งบอกพันธุ์ได้ไหมคะอาจารย์ว่าพันธุ์ไหน
จะเป็นพันธุ์หนึ่งของข้าวเจ้าอะค่ะ
ข้าวเจ้า
ที่เรานำมาใช้เนี่ยที่เรานำมาทดลองนี่นะคะมีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้าและอย่างที่ทราบข้าวเหนียวข้าวเจ้าของประเทศไทยก็มีหลายสายพันธุ์เหลือเกินนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์หนึ่งของข้าวหอมมะลิไทยอะค่ะ
อืมค่ะนอกจากว่าจะทานอร่อยแล้วนะคะก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษนะคะนำมาใช้ในเรื่องของการรักษานำมาใช้ทางการแพทย์ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดข้าวยังไม่ได้แปรรูปนะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นแป้งแล้วนี่
ค่ะ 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 ยังค่ะ
นำไปใช้ ต่ออีกทอดหนึ่ง
คืออย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้าวที่เราคัดเลือกสายพันธุ์มา
ค่ะ
นะฮะที่จะมาใช้ในการทดสอบจริงๆเนี่ยข้าวไทยมีเป็นร้อยสายพันธุ์นะครับแต่ว่าเวลาเราจะเลือกมาใช้เนี่ยเราก็ต้องมีแนวคิดเพราะว่าเรื่องของการวิจัยเนี่ยเป็นเรื่องของการวางกรอบแนวคิดเราคงไม่สามารถนำข้าวทั้งหมดในประเทศนี้มาทดสอบได้
อืม ค่ะ
แต่เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าในการที่จะพัฒนาจากข้าวเนี่ยมาสู่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเจลอย่างที่เราเห็นอย่างนี้นะครับมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเหมาะสมสำหรับนำไปพัฒนาเป็นเจลโดยเฉพาะนะครับเราก็มองในเรื่องของปริมาณองค์ประกอบในข้าวที่เราเรียกว่าอะมิโลส นะฮะเราก็เลยมีการทดลองโดยการปรับเปลี่ยนโดยเลือกข้าว
อืม
สายพันธุ์ที่มีอะมิโลสระดับต่างๆกันมาทดสอบ
ค่ะ
นะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยในการทดสอบเนี่ยเราก็จะต้องนำมาเตรียมให้อยู่ในรูปเป็นแป้งก่อน
ค่ะ
จากเม็ดข้าวเนี่ยนะครับ
ค่ะจากเม็ดข้าวก็มาเป็นแป้ง
เราก็ต้องทำให้เป็นแป้งเป็นผงอย่างที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ หลังจากแป้งตรงนี้เนี่ยนะครับ แป้งธรรมดาปกติเนี่ยมาทำเป็นเจลแล้วเนี่ยจะได้เจลที่ไม่ดีนะฮะเนื้อเจลจะขุ่นลักษณะของเจลที่ได้ก็จะไม่เหมาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องหาวิธีที่ไปดัดแปรแป้งอีกทีหนึ่ง
อืม อืมค่ะก็จะมีทางด้านของเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาก็จะเป็นในสถาบันการศึกษานี่แหละ
นะครับ ซึ่ง ฮะ ใช่ฮะ ครับ
นะคะที่มาได้มาช่วยกันทำ
ครับ
อืมค่ะ
ฮะ แล้วทีนี้พอเราดัดแปรเสร็จเนี่ยนะฮะเราก็จะมีเนื่องจากเรามีข้าวหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแป้งข้าวดัดแปรมาหลายชนิด
ค่ะ
นะครับทีนี้พอเราได้แป้งข้าวดัดแปรมาหลายชนิดเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปทดสอบว่าชนิดไหนที่มันเหมาะสมที่สุด
อืม
นะฮะทีนี้ก็ต้องไปเตรียมเป็นเจลนะฮะเตรียมเป็นผลิตภัณฑ์เจลออกมานะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเราได้ผลิตภัณฑ์เจลออกมาเราก็ต้องประเมินว่าอันไหนที่มันดีนะครับเราก็มีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะฮะที่เราต้องไปช่วยนะครับแต่ท้ายสุดเป้าหมายของเรานี่ก็คือว่าเราอยากได้เป็นเจลผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับไปใช้ทางทันตกรรมนะฮะจริงๆเนี่ยเท่าที่ทราบส่วนหนึ่งเนี่ยผลิตภัณฑ์เจลที่ใช้ทางทันตกรรมเนี่ยนะฮะ
อืม
ในต่างประเทศก็มีจำหน่ายรวมถึงในประเทศไทยเองเนี่ยนะฮะทันตแพทย์ก็ต้องสั่งนะโดยการนำเข้ามาจากต่างประเทศ
อืม
อย่างเช่นผลิตภัณฑ์เจลเนี่ย บางทีแค่10กรัม20กรัมเนี่ยก็อาจจะเกือบ1,000 บาทแล้ว
อืมค่ะต่างประเทศนี่เขาทำมาจากข้าวไหมคะ
นะฮะ ครับต่างประเทศถ้าของต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาจะใช้สารอย่างอื่นฮะ
และ อืมค่ะ
ครับอาจจะเป็นพวกเซลลูโลสซึ่งบางทีเขาไม่บอกเราว่าเป็น
ซึ่ง เขาไม่บอกเราเขาไม่บอก
ค่ะ
อะไรที่แน่ชัด
เราค่ะ
ก็จะเป็นความลับในสูตร
สารเคมี
เป็น
ของเขา
ใช่
สูตรของเขา
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่เราทำจาก
<chuckles> ค่ะ
พัฒนาเจลจากแป้งข้าวของไทยเราอย่างก็คือว่าเราได้เนื้อสัมผัสที่เหมือนของเขาเลย
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกมั่นใจกว่าเพราะว่าเป็นธรรมชาติปกติเราทานข้าวอยู่แล้วถ้าเจลนี้
ใช่ฮะ ฮะ
ก็นำมาใช้ในช่องปากด้วยก็จะยิ่งปลอดภัยมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กระบวนการที่เราใช้ในการดัดแปลงตรงนี้เนี่ยนะครับ
ขึ้น
ผลิตภัณฑ์แป้งดัดแปรที่เราได้เพื่อมาทำมาเตรียมเจลเนี่ยนะฮะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นอันตรายเพราะว่าเรามีใช้ในพวกเภสัชภัณฑ์พวกยาพวกอะไรอยู่แล้วฮะเพราะนั้นจึงมั่นใจได้ถึงเรื่องความปลอดภัยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ที่เห็นเป็นสีชมพูเนี่ยก็คือผลผลิตที่สำเร็จรูปออกมาแล้วนะคะอาจารย์เป็นเจล
ครับ เจลปกติจะใสนะฮะเจลปกติจะใสแต่ว่าเนื่องจากเราต้องใช้ในช่องปากนะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของรสกลิ่นต่างๆในที่จะใช้ภายในช่องปากเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ได้ละเลยนะฮะ
ค่ะ อืม แสดงว่าในเจลนี่จะมีรสยังไงคะ
ครับ
ก็จะมีรสที่ทำให้ผู้ป่วยยอมรับได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่งสีแต่งกลิ่นอะไรเล็กน้อยเพื่อให้ใกล้เคียงกับที่มีวางขายในท้องตลาด
อืม
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่มีขายในท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมีสีลักษณะเช่นนี้อันนี้เป็นเบื้องต้นเราก็จะพัฒนาให้มี สีใกล้เคียงกันนะคะเพราะว่าเราจะไปทำการทดสอบว่าเมื่อไปทดสอบในคนไข้แล้วเนี่ยแบบชนิดที่เราผลิตขึ้นเองกับแบบชนิดที่
ค่ะ
มีวางขายอยู่เนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างคนไข้ก็จะไม่ทราบเลยว่าอันไหนเป็นของที่ต่างประเทศอันไหนเป็นของเราอย่างเงี้ยค่ะเราทำการทดสอบได้
อืมค่ะ ใช้สีชมพูแบบนี้เหมือนน้ำหวานเลยนะคะ
เหมือนกัน
หมายว่า
จะเป็นเหมือนเจลหลอกเด็กก่อน <laughs> หลอกไม่ให้กลัว
อืม ใช่ๆเพราะว่าส่วนใหญ่ของคนไข้นี่มักจะเป็นเด็กที่กลัวใช่ไหมคะ
นะคะ แล้ว อืมค่ะ
คนไข้
แต่ผู้ใหญ่ก็กลัวเหมือน
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็
กันนะคะ
ก็กลัว
กลัวเหมือนกัน
ก็กลัวเหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ
<chuckles>
แล้วก็วิธีการใช้นี่คือใช้ยังไงคะ
ก็พอดีทาง
จะเป็นหลอด
ธนเภสัช
เหมือนเข็มฉีดยา
ได้บรรจุลงมาในรูปของไซริงนะคะเพื่อที่ว่าจะให้ ทันตแพทย์เนี่ยง่ายในการใช้งานนะคะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องติดปลายเข็มลงไป
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหยอดไปบนตำแหน่งที่เราจะต้องการให้ชา
อื
หลังจากนั้นเมื่อทิ้งไว้สักประมาณครึ่งนาทีหรือว่า1นาทีตรงพื้นผิวนั้นรู้สึกชาแล้วเราถึงจะทำการฉีดยาชาตามปกติได้ค่ะ
ม อืมก็หมายถึงว่าก็ต้องถามคนไข้ด้วยเหมือนกันว่าเริ่มชาหรือยัง
อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทดลองในการทดสอบประสิทธิภาพอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะประมาณสักกี่นาทีนะคะคุณหมอ
ประมาณสัก30วินาทีถึง 60วินาทีก็เริ่มชาแล้วค่ะก็ถึงจะเริ่มฉีดยาได้ตามปกติค่ะ
30 วินาที แล้วถึง เริ่มลงเข็ม
ใช่ค่ะ
<chuckles> <laughs> เวลาเราหยอดนะคะเราก็จะหยอดไปตามที่จุดที่เราจะต้องใช้ต้อง
ค่ะ สมมติว่าบริเวณนี้เราต้องการจะฉีดยาชาในจุดนี้เราก็จะใช้เจลเนี่ย หยอดไปบริเวณนี้ก่อนสักครู่หนึ่งพอตำแหน่งที่เราต้องการที่จะแทงเข็มชาเราก็ถึงจะ ฉีดยาชาได้ตามปกติค่ะ
ค่ะ ก็เป็น นวัตกรรมใหม่นะคะที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์อย่างยิ่งในวงการทันตกรรม
ค่ะ
นะคะที่จะนำมาใช้นะคะ
ก็ช่วยทันตแพทย์ได้มากเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังเป็นการพัฒนาข้าวไทยให้มีการเพิ่มมูลค่านะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียวนะคะเพราะว่าข้าวนี่ก็เป็นพืชหลักของประเทศไทยเราด้วยและสามารถนำมาพัฒนานะคะในใช้ในวงการแพทย์ได้ทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะอาจารย์คิดว่าผลการวิจัยของเราเนี่ยค่ะจะมีประโยชน์ในด้านสุขภาพอื่นๆอีกไหมคะ
อืม คืออย่างนี้นะคะต้องเรียนว่าโครงการเนี้ยจริงๆแล้ว เรามีวัตถุประสงค์หลักต่อ ให้การ ในการนำข้าวไทยเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อวงการแพทย์เลยค่ะในหลายๆสาขาแต่เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการนำร่องแล้วก็เราก็เลย ดำเนินการวิจัยในทางด้านเฉพาะทางก่อนคือเฉพาะช่องปากและลงไปที่ทางทันตกรรมทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะต้องมีแน่นอนค่ะก็คืออย่างน้อยๆเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนตัวยาข้างใน อาจจะเป็นยาในด้านฆ่าเชื้อหรือว่าในด้าน
อืม
นอกเหนือจากยาชาแก้ปวดหรืออะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นแผลก็จะกว้างออกไป การใช้งานก็จะกว้างออกไปนอกเหนือจากการชาในช่องปากอย่างเช่นว่ามีการติดเชื้อนะมีแผลอะไรในช่องปากใช่ไหมฮะแล้วก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ ต่อไปอีกนอกเหนือจากทางด้านทันตกรรมไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ นอกเหนือจากการที่เรามุ่งประเด็นว่า โครงการนี้จะเป็นประโยชน์ทางด้านการแพทย์นะคะเรายังมีความประสงค์จะช่วยเหลือประเทศไทยในด้านที่ประเทศสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามวิกฤตที่ไม่สามารถที่จะ นำข้าวสารจากต่างประเทศได้ต่อไปเพราะฉะนั้นข้าวไทยนี่แหละก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทางออกประเทศไทยตอนนี้ณตอนนี้เราก็มีความหวังตรงนี้ค่ะ
อืมค่ะเราพูดถึงเฉพาะเรื่องของการใช้ในช่องปากแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะฉีดยาอย่างเช่นฉีดที่แขนหรือที่ก้นนะคะเราใช้ตัวนี้ได้ไหมคะ
ถ้าถามเนี่ยนะคะก็คือคิดว่าโดยหลักการแล้วมันใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าการที่จะให้เจลเนี่ย นำส่งยาผ่านผิวหนังเข้าไปสู่ข้างในเนื้อเนี่ยกับผ่านเยื่อบุช่องปากเนี่ยบริเวณเยื่อบุช่องปากกับบริเวณผิวหนังมีความแตกต่างกัน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องมีการทำการวิจัยต่อไป
อืมค่ะ
เพราะว่าบริเวณผิวหนังจะมีความหนามากกว่า นะคะเพราะฉะนั้นการชาเนี่ยชาได้แต่อาจจะใช้เวลามากกว่า
ค่ะ
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าชาได้ภายในไม่เกิน1นาทีถูกไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าทาบนผิวหนังเนี่ยจะต้องใช้เวลามากกว่า1นาทีแน่นอน
อืม แต่ต้องเพิ่มปริมาณ
อาจจะต้องเพิ่มปริมาณหรือว่าจะต้อง
ค่ะ ความเข้มข้น
พัฒนาสูตรตำรับให้มีสารที่ช่วยนำยาส่งยาให้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะอาจารย์คิดว่ามีข้อด้อยหรือว่าข้อเสียหรือว่ายังไงไหมคะกับการนำข้าวไทยมาใช้ซึ่งต่างประเทศนี่เขาอาจจะเป็นสูตรทางด้านเคมี
ครับจริงๆถ้าเรามามองจากเรื่องการประยุกต์ใช้ตอนนี้นะครับที่ทำเป็นเจลยาชาเนี่ยนะฮะคือตอนนี้เนี่ยในภาพรวมเนี่ยทางอาจารย์สาครรัตน์นะครับท่านก็กำลังดำเนินการที่จะทดสอบนะผลทางคลินิกนะฮะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็พบว่าผลที่ได้เนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเรื่องตัวแป้งที่เรามาใช้เนี่ยก็มาจากธรรมชาตินะกระบวนการดัดแปลงอะไรต่างๆที่เราใช้เนี่ยก็ใช้อยู่แล้วนะฮะในทางเภสัชภัณฑ์ทั้งหลายนะครับแล้วก็ด้วยมูลค่านะครับของตัววัตถุดิบที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบในประเทศแล้วก็มีราคาที่ถือว่าถ้าถูกถ้านำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ยาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมๆเนี่ยนะครับผมก็มองว่ามองไปในแง่บวกว่าเท่าที่คิดในตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มีแต่ประโยชน์ที่เราจะได้รับนะฮะจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้ส่วนข้อเสียที่ประเมินจากตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในการทดลองทางคลินิกเบื้องต้นที่คณะทันตแพทยศาสตร์ได้ดำเนินการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนใช้หรือแม้ผู้ที่ถูกใช้เนี่ยก็แทบแยกความแตกต่างในเรื่องของประสิทธิผลไม่ออกเลยตอนนี้ก็ยังพิจารณาไม่ออกว่ามีอะไรที่เป็นข้อเสียหรือว่าข้อด้อยที่สำคัญนะครับ
ค่ะ อืม ต้องถามคุณหมอด้วยนะคะจากการที่นำไปใช้กับคนไข้แล้ว ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะช่วงแรกที่เราทำการศึกษาเนี่ยนะคะยังไม่ได้นำไปใช้ในคนไข้ในทันทีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะมีผลต่อเนื้อเยื่ออย่างไรจะทำให้เซลล์เนื้อเยื่อเนี่ยอักเสบไหมหรือว่าตายไหมทางคณะทันตแพทยศาสตร์ก็จะมีผู้ร่วมวิจัยอีก2ท่านนะคะ
อืม ค่ะ
อาจารย์ทันตแพทย์ดร ชยารบสุพรรณชาติแล้วก็อาจารย์ ทันตแพทย์อุดมรัตน์เขมาลีลากุลท่านก็จะช่วยในการทดสอบในห้องปฏิบัติการกับเซลล์เนื้อเยื่อในช่องปากก็พบว่า เจลที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยไม่มีพิษนะคะเซลล์สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้และเมื่อทำการทดสอบในคนไข้ก็ไม่ก่อให้เกิดการอักเสบ หลังจากนั้นเราก็ถึงนำมาลองใช้ทดสอบในคนไข้ดูประสิทธิภาพว่าเจลนี้สามารถปลดปล่อยยาชาและทำให้ชาได้จริงไหมก็ปรากฏว่ามีประสิทธิภาพดีไม่แตกต่างเลยจากเจลยาชาต่างประเทศค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็คงจะมีการบอกต่อๆกันไปด้วยนะคะว่าเดี๋ยวนี้ไปทำฟัน ไม่ปวดไม่เจ็บแล้วไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวแล้ว
<laughs> นะคะพูดถึงเรื่องของการเพิ่มมูลค่าข้าวนะคะเมื่อมาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างนี้แล้วราคา บอกได้ไหมคะว่าประมาณไหน
<laughs> จริงๆในส่วนของราคาเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองจากมูลค่าของตัวข้าวเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ของต่างประเทศเนี่ยตรงนี้คงถือว่าต่ำมาก
อืมค่ะ
นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราเอาง่ายๆเราไปซื้อแม้กระทั่งอย่างข้าวที่สุกแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
จานหนึ่ง10 บาทเราได้ตั้งเยอะนะเทียบกับยาชาที่เรามาเตรียมในขนาดอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยมูลค่าที่มันจะเพิ่มขึ้นจากกระบวนการตรงนี้เนี่ยจะถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นต้นทุนจากข้าวจริงๆเนี่ยเราก็ถือว่าไม่มีนัยสำคัญอย่างนั้นดีกว่านะฮะ
อืม อืมค่ะ
ทีนี้โดยกระบวนการดัดแปรที่เราทำในการแปรรูปอะไรต่างๆตรงนี้หรือแม้กระทั่งกระบวนการทำเจลเนี่ยนะฮะ กระบวนการดัดแปรแป้งที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับคิดว่าโรงงานอุตสาหกรรมนำไปพัฒนาต่อยอดได้เลยไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่ได้ใช้กระบวนการที่
อื ม
ยุ่งยากซับซ้อนอะไรคือสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่ระดับอุตสาหกรรมได้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กระบวนการเตรียมเจลหรืออะไรเงี้ยนะครับสำหรับในประเทศเราที่มีโรงงานผลิตยาอยู่เยอะแยะแล้วเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยุ่งยาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโดยต้นทุนแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าต่ำมากแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจด้วยนะคะเพราะว่ากระบวนการทุกกระบวนการนั้นก็คืออยู่ในบ้านเราแทบทั้งสิ้นเลยนะคะและเมื่อออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้ใช้เฉพาะในประเทศเราก็อาจจะมีการต่อยอดขยายเผยแพร่ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านและก็ไปทั่วโลกเลยก็ได้นะคะสำหรับข้อดีหรือคุณสมบัติที่ดีของข้าวไทยด้วยนะคะท้ายนี้อยากให้คุณหมอนะคะได้ฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะเรื่องของสุขภาพช่องปากนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องดูแลนะคะถ้าหากว่าไม่อยากกลัวเจ็บกลัวเข็มจะต้องหมั่นดูแลรักษาสุขอนามัยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สาเหตุหลักๆของการเกิดโรคในช่องปากนั้นก็เกิดจากการ มีคราบจุลินทรีย์นะคะมีคราบจุลินทรีย์ในช่องปากมีการ ทำให้แบคทีเรียเหล่านั้นเนี่ยก่อโรคในช่องปากนะคะถ้าเราสามารถทำความสะอาดแล้วก็กำจัดคราบจุลินทรีย์ออกได้หมดการเกิดโรคก็จะน้อยลงแล้วก็ลดโอกาสที่จะต้องทำให้ท่านเจ็บตัวนะคะโดยเฉพาะจากการถอนฟัน เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดอย่างถูกวิธีนะคะ
ค่ะ
อย่างสม่ำเสมอทุกวันเช้าเย็นเนี่ยก็เพียงพอค่ะแล้วก็ต้องหมั่นไปพบทันตแพทย์อย่างน้อยก็สักทุกๆ6เดือนนะคะถ้าว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาก็จะได้ทำการป้องกันได้ก่อนค่ะ
ค่ะพูดถึงงานวิจัยที่เราได้นำมาใช้ในการวงการแพทย์ในวงการทันตกรรมนะคะในฐานะที่อาจารย์เป็นหัวหน้าแผนกงานวิจัยด้วยนะคะฝากถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะสำหรับงานวิจัยดีๆอย่างนี้
ค่ะก็ คือ เนื่องจากเราเริ่มจากทันตกรรมนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อยากจะบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะว่าตอนนี้เราได้แก้ไขปัญหาแล้ว ตอนนี้ท่านไม่ต้องมีความกลัว ต่อ ต่อการไปหาทันตแพทย์อีกแล้วนะคะงานวิจัยตอนนี้เราแก้ปัญหาให้ได้แล้วและในอนาคตต่อไปเนี่ยเราก็จะนำข้าวไทยมาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาต่างๆอย่างอื่นอีกในวงการแพทย์ต่อไปค่ะ
ค่ะ
ท่านก็รอคอยดูพวกเราผลงานของพวกเราแล้วกันนะคะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจนะคะและก็สนับสนุนสำหรับงานวิจัยดีๆเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านค่ะที่ได้มาพูดคุยในรายการกับเรานะคะสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนนะคะก็จะนำเรื่องราวดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆท่านและก็อย่าลืมนะคะการดูแลสุขภาพในช่องปากที่คุณหมอให้คำแนะนำไปนะคะก็จะเป็นการป้องกันนะคะไม่ให้ต้องเจ็บตัว
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> นะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เจ็บแล้วนะคะมีวิธีการหรือมีงานวิจัยนะคะที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้เพื่อทุกๆคนนั่นเองนะคะสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันนะคะกับผู้ร่วมรายการทั้ง3ท่านพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ